สวัสดีครับ สินค้าตัวนี้เป็น ถาดใส่อาหารสเตนเลส ยี่ห้อโกโก้ ทำจากสเตนเลส สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวถาดนะสวยครับ ขนาดกำลังพอดีเลยครับ พอกะระยะได้ไหมครับ ลองเปรียบจากไฟแช็กได้เลยครับ จะได้กะระยะง่าย จะได้เปรียบเทียบขนาดได้ง่ายครับ ตัวถาดนั้นสวยครับ ขนาดกำลังพอดีเลย